ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงจดจ่ออยู่กับการปลูกสมุนไพรวิญญาณของเขา แต่หลังจากนั้นอีก2 วันวูไคหมิงก็มาเพื่อบอกเขาว่ามีบางคนอยากประลองกับเขา แต่เฉินเซี่ยงก็ปฏิเสธไปอย่างสุภาพ ในอนาคตถ้ามีใครอยากจะสู้กับข้า ไปบอกพวกเขาว่าให้เอาชนะเสี่ยวเฉวจากทะเลนิรันดร์และเยี่ยนเยียหลานจากนิกายเช่าหวู่ให้ได้ก่อนค่อยมาหาข้า ในช่วงที่ต่อสู้กันหนึ่งรอบบิดาผู้นี้ใช้เวลาช่วงนั้นสกัดกลั่นเม็ดยาได้มากมาย ตั้งแต่ที่เขากลับมาจากหุบเขาปีศาจมีนักสู้มากมายหลายคนมาท้าประลองบ้างมาเพื่อประลองการต่อสู้บ้างมาเพื่อประลองการปรุงยาแต่ถึงอย่างนั้นเฉินเซี่ยงก็ไม่ได้ใส่ใจเขาเอาแต่จดจ่ออยู่กับการปลูกสมุนไพรวิญญาณ เขาไม่ได้ปลูกแค่สมุนไพรวิญญาณแต่เขายังบ่มเพาะไปด้วยในช่วงที่เขาปลูกสมุนไพรเขาก็โคจรเคล็ดมังกรเพื่อเพิ่มพูนปราณพร้อมกับโคจรเทพมังกรเก้าบรรจบเพื่อบ่มจิตวิญญาณในเวลาเดียวกัน ส่วนในยามกลางคืนเขาก็สร้างน้ำลายมังกรทอง หากยังมีเวลาเหลือเขาจะฝึกฝนทักษะการต่อสู้และสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐาน หรือหากจะกล่าวตารางการใช้ชีวิตของเขาแน่นมากมังกรน้อย ในเมื่อจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของข้าเติบโตขึ้นเล็กน้อย ทักษะ72ร่างแปลงของข้าจะแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อยด้วยหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถามครั้งก่อนที่เขาเห็นหลงเซี่ยใช้ผนึกมังกรสวรรค์ อำนาจทำลายล้างของมันแข็งแกร่งกว่าของเขามาก หลักๆแล้ว72ร่างแปลงจะมุ่งเน้นการโคจรพลังวิญญาณ หากพลังวิญญาณเจ้าบรรลุในระดับหนึ่งหรือเชี่ยวชาญในการโคจรมันขึ้นอีกหน่อย เจ้าก็จะสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังขึ้นได้ ตอนนี้เจ้าน่าจะแปลงร่างเป็นแมว หมาหมูแล้วก็ปลาได้ แต่หากเจ้าอยากแปลงร่างเป็นเสือ พลังของเจ้ายังไม่พอหากเจ้ายังไม่เข้าใจเจ้าก็ถามข้าได้ หลงซี่อีกล่าวตอบเมื่อคิดถึงเรื่องแปลงร่างเป็นหมูหรือหมา มันทำให้เขาไม่พอใจ สาวน้อยนี่เจ้าล้อเล่นหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไม่พอใจ มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าข้าจะแปลงร่างเป็นหมู ถ้าข้าแปลงร่างเป็นนกข้าก็บินได้ ถ้าข้าแปลงร่างเป็นปลาข้าก็ซ่อนตัวในน้ำได้ ถ้าข้าแปลงเป็นตุ่นข้าก็สามารถขุดหลุมได้ แล้วไอ้ที่แปลงเป็นหมูกับหมาเนี่ย เพื่ออะไร หลงเซี่ยอีหัวเราะคิกคักพลางกล่าว เจ้าก็ไม่ได้โง่นี่ถ้าเจ้าแปลงเป็นนกเจ้าก็ไปแอบดูคนอาบน้ำได้ แล้วถ้าเจ้าแปลงเป็นปลาเจ้าก็ไปแอบดูคนในน้ำได้ ความคิดของเจ้าก็ดีไม่น้อยนะยายตองนั่นคำพูดของเจ้าไม่ใช่ของข้าถ้าเจ้าไม่บอกข้า ข้าก็ไม่รู้ว่าแปลงร่างเป็นปลาแล้วจะได้ประโยชน์อะไร เฉินเซี่ยงเย้ยหยัน ข้าไม่ได้ล้อเจ้าเล่นนะ72ร่างแปลงคือการเรียนรู้ที่นำไปประยุกต์ใช้จริง เรียนรู้อะไรก็ได้ที่เจ้าอยากแปลง ไม่ใช่แค่เจ้าจะแปลงเป็นสัตว์ตัวเล็กๆได้พวกเก้าอี้โต๊ะต้นไม้อะไรพวกนี้เจ้าก็แปลงได้รอจนกว่าพลังวิญญาณของเจ้าจะถึงจุดนั้นแล้วข้าจะสอนให้ หลงเซี่ยอีกล่าวตอนนี้เฉินเซี่ยงกำลังฝึกแปลงเป็นปลา ตั้งแต่ตอนที่เขาใช้พลังวิญญาณสร้างเตาปรุงยาขึ้นมา การโคจรพลังวิญญาณของเขาก็ก้าวหน้าขึ้นอีกระดับทำให้ง่ายต่องานฝึกฝนทักษะการแปลงขึ้นมาก ด้วยเวลาเพียงไม่นานเฉินเซี่ยงก็สามารถแปลงร่างเป็นปลาทั้งยังว่ายน้ำได้ เมื่อยามที่เจ้าได้ไปเกาะบงกฎเจ้าสามารถแปลงร่างเป็นปลาแล้วแอบย่องลงไปใต้ทะเลลึกเพื่อค้นหาเหมืองผลึกศิลาได้ และเมื่อถึงตอนนั้น ผลึกจักรพรรดิที่เจ้ามีก็จะไม่สูญเปล่า ซูเหมยเหยายิ้มพลางกล่าวตั้งแต่ที่ได้ผลึกจักรพรรดิมาเฉินเซี่ยงก็ไม่เคยใช้มันอีกจนถึงเดี๋ยวนี้ เมื่อลองคิดถึงเหมืองผลึกศิลามากมายนับไม่ถ้วนใต้ทะเลของเกาะบงกฎ เฉินเซี่ยงแทบจะอดไปที่นั่นไม่ได้ เขาต้องการเพียงผลึกศิลาระดับสูง นอกเหนือจากนั้นเขาไม่สนใจในยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกดีมาก ถึงแม้จะมีแรงกดดันมหาศาลที่เขากำลังแบกรับเอาไว้ แต่ทุกๆวันก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทั้งเดือนนี้เฉินเซี่ยงยังได้เรียนรู้การแปลงเป็นสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยถึงแม้การแปลงร่างเป็นสัตว์บางชนิดจะไม่ได้เอามาใช้จริง แต่มันก็ทำให้เฉินเซี่ยงเชี่ยวชาญทักษะ72การแปลงยิ่งขึ้น สมุนไพร5ชุด ถ้าสกัดกลั่นมันสำเร็จข้าก็จะได้เม็ดยาธาตุแท้จริง 25 เม็ด เฉินเซี่ยงประหลาดใจเล็กน้อยเพราะสมุนไพรของเม็ดยาธาตุแท้จริงนั้นเติบโตได้รวดเร็วมากทั้งยังเร็วกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้อีกโข หนึ่งในเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงก้าวหน้าอย่างรวดเร็วจนทำให้ควบกลั่นน้ำลายมังกรทองได้เร็วขึ้นมากภายในห้องส่วนตัว เฉินเซี่ยงหยิบเอาเตาปรุงยามังกรเพลิงออกมาในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นและเตาปรุงยามังกรเพลิงในการสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานและเม็ดยาร้อยอสูร ด้วยความที่การไหลเวียนของเวลาภายในเตาปรุงยามังกรเพลิงนั้นแตกต่างจากเตาปรุงยาจำแลงทำให้ฉินเซี่ยงต้องคุ้นเคยกับเตาปรุงยามังกรเพลิงก่อนถึงจะทำให้เขาคำนวณการจำลองได้อย่างแม่นยำด้วยประสบการณ์ที่เขาสั่งสมมาจากการใช้เตาปรุงยาจำแลงทำให้เฉินเซี่ยงเชี่ยวชาญในการใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นกับเตาปรุงยามังกรเพลิงได้อย่างง่ายดาย เตาปรุงยาจำแลงสร้างขึ้นมาจากพลังวิญญาณซึ่งเขาต้องใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของตนตรวจสอบมันอย่างต่อเนื่องแต่กับเตาปรุงยามังกรเพลิงเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรเป็นพิเศษ เขาเพียงแค่ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดในการคำนวณหากจะวางรากฐานของทักษะจำลองการสกัดกลั่นให้ดีขึ้นนั้นไม่ว่าเฉินเซี่ยงจะสกัดกลั่นเม็ดยาอะไรเขาก็จะใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นเสมอ ซูเหมยเหยาเองก็แนะนำให้เขาทำเช่นนั้นเพราะการสกัดกลั่นเม็ดยาในระดับสูงนั้นจะยากมากขึ้นถึงแม้เขาจะใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นกับเม็ดยาระดับสูงพวกนั้นแต่ยังคงมีโอกาสสูงที่การสกัดกลั่นจะล้มเหลวยามนี้เฉินเซี่ยงมีรากฐานที่ดีแล้วดังนั้นในอนาคตมันย่อมเป็นประโยชน์กับเขาอย่างใหญ่หลวงด้วยความช่วยเหลือของเตาปรุงยามังกรเพลิงทำให้การสกัดกลั่นเม็ดยาของเฉินเซี่ยงรวดเร็วขึ้น เพียงแต่เขาต้องสกัดกลั่นช้าลงเล็กน้อยเพราะมันจะทำให้อัตราความสำเร็จสูงขึ้นโดยเฉพาะเมื่อเขาต้องสกัดกลั่นเม็ดยาที่ไม่คุ้นเคยอย่างเช่นเม็ดยาธาตุแท้จริงเขาไม่มีที่ว่างให้กับความผิดพลาด ถึงแม้เขาจะสามารถปลูกสมุนไพรได้มากแต่หากเขาสกัดกลั่นเม็ดยาไม่สำเร็จนั่นย่อมน่าช้ำใจ เฉินเซี่ยงยังจดจำถึงขั้นตอนในการสกัดกลั่นเม็ดธาตุแท้จริงทั้งหมดที่เขาทำเมื่อคราวที่อยู่บนเวทีแข่งกันการปรุงยาได้อย่างกระจ่างชัดเมื่อทำสำเร็จแล้วหนึ่งครั้ง ครั้งต่อไปย่อมง่ายขึ้นมากซึ่งมันจะแตกต่างจากครั้งที่เขาต้องปวดหัวเพราะใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์มากเกินไปผ่านไปครึ่งวันเฉินเซี่ยงสกัดกลั่นสมุนไพรของเม็ดยาธาตุแท้จริงได้สำเร็จติดต่อกัน2ชุด เมื่อเขาไม่มีการแข่งขันมาเกี่ยวข้องทำให้ความเร็วในการสกัดกลั่นของเขาในยามนี้นั้นช้ามากรวมไปถึงเวลาพักผ่อนหลังจากสกัดกลั่นเสร็จก็นานขึ้นเช่นเดียวกัน เฉินเซี่ยงมีความเข้าใจในการสกัดกลั่นเม็ดยาธาตุแท้จริงลึกซึ้งยิ่งขึ้นแม้เม็ดยาธาตุแท้จริงจะเป็นเม็ดยาระดับสูงและยากยิ่งต่อการสกัดกลั่นแต่เฉินเซี่ยงก็สกัดกลั่นได้สำเร็จทุกครั้ง ในอดีตที่ผ่านมาเม็ดยาทุกเม็ดที่เขาสกัดกลั่นย่อมต้องล้มเหลวหลายต่อหลายครั้งก่อนจะสำเร็จทุกๆครั้งที่เขาล้มเหลวเขาก็จะเสียสมุนไพรไปเป็นจำนวนมาก แต่ตอนนี้เขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในทักษะจำลองการสกัดกลั่นขั้นพื้นฐานแล้วทำให้เขาหลีกเลี่ยงความสูญเสียได้ เขาคาดการไว้ว่าในอนาคตหากต้องสกัดกลั่นเม็ดยาใหม่ๆหลังจากผ่านการล้มเหลวไป2 ครั้ง ครั้งต่อไปต้องสกัดกลั่นได้สำเร็จเพียงแต่หากเขาต้องการสกัดกลั่นเม็ดยาในระดับที่สูงขึ้นในอนาคตสมุนไพรที่เขาต้องใช้ทั้งหมดล้วนต้องล้ำค่าอย่างน่าเหลือเชื่อเม็ดยาธาตุแท้จริง 25 เม็ด ข้ากลัวว่าถึงข้าจะกลืนมันลงไปจนหมดข้าก็ไม่อาจทะลวงไปถึงขอบเขตนักสู้แท้จริงที่7ได้ยิ่งหลังจากนี้ข้ายิ่งก้าวหน้าได้ยากขึ้นเฉินเซี่ยงเอนตัวนอนอยู่บนสนามหญ้าในลานราชาเม็ดยาพลางจ้องมองท้องฟ้าสีคราม ทัศนียภาพภายในดินแดนลี้ลับของนิกายนั้นนับว่างดงามน่ารื่นรมย์มันช่วยให้จิตใจของเฉินเซี่ยงกระจ่างชัดและทำสิ่งต่างๆได้อย่างสงบมีบางคนกำลังเคาะประตู ฟังจากเสียงเคาะแล้วเฉินเซี่ยงรู้ว่าเป็นกู่ตงเฉินเขายืนขึ้นและบิดตัวอย่างเกียจคร้านก่อนจะเดินออกไปเปิดประตูมีเรื่องอะไรเฉินเซี่ยงหาวอดการปรุงยาเมื่อครู่ทำให้เขาเหน็ดเหนื่อยเล็กน้อย ในหมู่ศิษย์ของนิกายยอดนักสู้ทั้งหมดมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่กล้าทำแบบนี้ต่อหน้าประมุขนิกายโดยไม่สนใจมารยาทไปคุยข้างในเถอะกู่ตงเฉินเดินเข้ามาข้างในก่อนที่เฉินเซี่ยงจะพาเข้าห้องส่วนตัว เฉินเซี่ยงหยิบแก้วน้ำมาให้กู่ตงเฉินอย่างไม่ใส่ใจก่อนกล่าวถ้าเจ้ามาขอให้ข้าออกไปสู้หรือแข่งปรุงยาหลักก็ลืมไปได้เลย ตอนนี้ข้าไม่ว่าง ไม่ต้องกังวล ในเมื่อเจ้าสัตว์ประหลาดน้อยจากตระกูลต้าหลี่เป็นโล่ให้ท่าน มีน้อยเยยยักษ์คนนักที่จะเข้ามาหาท่าน แต่ว่าชื่อเสียงของเจ้าสัตว์ประหลาดน้อยในตอนนี้ก็โด่งดังกว่าเมื่อก่อน เจ้าเด็กนั่นโวยวายว่าที่ท่านทุบตีมันได้ก็เพราะโชคช่วยและมันตัวมันก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดและหลังจากนั้นไม่นานมันก็มีเหตุผลอีกนานานับประการมาหักล้างความจริงที่ว่าท่านเอาชนะมันได้ อู่ตงเฉินส่ายหัวพลางกล่าวแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาแต่ที่มันน่าโกรธแค้นก็คือไอ้คนพวกนั้นดันเชื่อเจ้าเด็กบ้านั่นด้วยเฉินเซี่ยงไม่เห็นด้วยเขายิ้มพลางกล่าวเจ้าโง่น้อย นี่เจ้ากำลังแหย่ให้ข้าออกไปใช่ไหม ฝันไปเถอะ ตอนนี้ข้ากำลังเตรียมทุกสิ่งเพื่อรับมือกับมหาภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง มีเพียงผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้หัวเราะเป็นคนสุดท้าย หากตอนนี้ข้าได้รับบาดเจ็บ การบ่มเพาะของข้าก็จะย่ำอยู่กับที่และนั่นจะเป็นปัญหามาก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ